ดูโจทย์นะ
แบบแบบไม่เขียน
อ่ะ
เอาโจทย์คนไหนก่อน
ตาราง
ใช่
จำอืมสั่งเลยอืม
นก
นุกนุก
นกนก
นุก
วันที่
นุกปัจจัย
เมื่อกี้รูปรูปแล้วก็อ่ะเว
นก
อืม
เอานุกสามเอานุกง่ายๆก่อน
อืมไม่เกิด
อย่างเงี้ยเขาบอกว่ารูปจักไม่ดับ
ไม่ใช่ จัก
อืมลูกจะไม่ดับ
จักไม่
เออจักไม่
จะไม่
เกิด
เกิดรูปจักไม่เกิดพี่เลือกใคร
เกิด
ลูกจะไม่เกิดก็อรหันต์ไง
นกไม่ใช่ ฉี
ที่
ชิกับ
รูปจะไม่เกิดก็
อะ เยอะด้วย
พี่เลือกมาสองกลุ่มคือกลุ่มฉี
ชิกับเยอะ
กับกลุ่มเยอาถูกไหมทางถามว่ากลุ่มปัญจพี่ต้องเขียนมาไหม
เอ
ไม่ต้อง
ไม่ไม่ไม่
เห็นไหม รูปจักไม่เกิดมีสองคนนี้ รูปจักไม่เกิดถูกไหมคะ
อืม
เห็นไหมเนี่ยพวกเนี้ยรูปจักไม่เกิดทั้งหมดเลย คิดได้หมดเลยถูกไหม
เออ
ถามว่าเวทนาก็จักไม่เกิดด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะถูก
ฉี
ฉี
ใช่
ชิใช่
ฉีใช่แต่ว่า
แต่
เยอะ
อันนี้
เยอะไม่ใช่
ไม่ใช่ เห็นไหมทีนี้ปุ๊บพี่ต้องรู้แล้วว่าฉีตัวเนี้ยคำว่าปัจฉิมภวิกานัง
ฉีจะไม่เกิด
ถ้ามายกเซตอย่างเงี้ยคำว่าปัจฉิมภวิกานังเขาหมายถึงใคร หมายถึงคนที่กำลัง
อืม
พระอรหันต์
เกิด ในปัญจะเป็นหนึ่งสามหนึ่งกับในอรูปคือสาม
เออ ปัญจะ เออ
หนึ่ง
หนึ่ง
เออสาม
สาม
เห็นไหมเมื่อนับรวมกันแล้วถามว่าเกิดมีกี่บุคคล
อืมข้างบนนั่น
สามสาม
สาม สาม
อืม
ก็เป็นหนึ่งสาม
สาม
หนึ่งสามหนึ่งเออหนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่ง ถูกไหม เห็นไหมเนี่ยพี่ก็ต้องเขียนอย่างเงี้ย
อืมอันนี้มันแยก
ปัจฉิมาภวิกาบุคคลอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างเงี้ยมาได้เลย
อืมโอเค
เห็นไหมคะนี่คือมองง่าย
เออใช่ค่ะ
ๆ
มันมีปัญจ
เอาละ เนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยคือไม่ต้องเขียนตารางคือเลือกมาเฉพาะคนที่พี่ชอบเขา
อืม
เออ
เอาละทีนี้
นิสามนิสาม
กากาผิดกา
ถามว่ารูปจักดับ
ดับ จะดับ รูปจะดับ ปัญจ
ลูกอยากจับเหรอ
คนที่ไปเกิดในปัญ
โอ้ลูกปัดจะดับ
คิด
จะแล้ว
ปัญจ
ง่าย ๆ เลยว่าคนทั้งหมดที่จะมีอนาคตที่
ก็ คนที่เป็นฉิ
จิ
ปัญจะใช่ไหมพี่
ใช่
คนที่เป็นฉิ
อืม
เอามาเอาอนาคตทั้งหมดที่จะไปอยู่ที่ปัญจะ
แบบว่าเกิดใน ในปัญจโว
ปัญจไง
ทุกคนมาแน่
เออ ใช่
ปัญจ
ๆ ถูกไหม
อืมปัญญา
ทุกคนมาแน่ๆ ไม่ได้ตั้งตารางคือทุกคนมาแน่ๆ
ลูก
อ่า
ถูกไหมคะ สองคนที่มาอีกคือใคร ฉี่ที่เป็น
ฉิที่อยู่ในปัญจโว
ที่ที่เป็น ที่ที่ปัญจอืม
ถูกไหม ถูกไหมปัญจะ
อืม
เนี่ย
เออฉี
อยู่ในปัญจะอย่างเดียวใช่ไหมพี่ถูกไหม
จะ
ใช่
ใช่ใช่อยู่แต่ปัญจ
เนี่ยตรงเนี้ย ที่กำลังเกิดด้วยใช่ปะ
ชิปะอุ
เอาลูกอืม
ถูกปะถูกไหมพี่ ก็คือหนึ่งสาม
สาม
อืม
คนนี้มาคนเดียวปะ
อืม
ถูกไหมพระอรหันต์ไม่ได้อยู่แล้ว
มีคนเดียว
พระอรหันต์ไม่มองเขาว่าจากดับจากเกิดพระอรหันต์ไม่เคยโดนอยู่แล้ว
เออเขา เขาหันไม่มี
ถามว่า
เขาเกิด
ผลเสกขบุคคลสามกำลังเกิดที่เป็นปัจฉิมะกำลังเกิดในอารูปเอามาไหม
เออ
ไม่รู้
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เขาไม่มีลูก
เพราะบังคับว่าเขาต้องมีรูป
อืมเขาไม่มีลูก
เห็นไหม เนี่ยคือการบังคับ ต่อมาแล้วก็คิดอีกว่าพอกลุ่มนี้กลุ่มที่ไปเกิดที่อารูปแล้วจากปริพาน
ลูก
เออ อาลู
อ่ากลุ่มที่ไปเกิดที่ไปเกิดที่อรูปแล้วจักปรินิพพานถามว่าบุคคลนั้นคือ ตรงนี้เป็นเยอะใช่ไหมคะ
นี่ไงลูก
เป็นหนึ่งสามคนเนี้ยกำลังเกิดในปัญจะถามว่ารูปประขันจักดับกับเขาไหม
ดับ
จักดับ เพราะจักดับในชาติภพนี้
ชาติปัจจุบัน
แล้วถามว่าผลเสกขบุคคลสามตรงเนี้ยเมื่อเขาดับแล้วเขาไปเกิดที่อรูปรูปจักดับไหม
ไม่
ไม่
ไม่ต้อง
ตรงเนี้ยไม่ต้องมา
รูป
เห็นไหมเห็นขาขย่งยัง เนี่ยแหละที่มันมีคำว่า เยอรูปัง อุปปัชชิตวา ปรินิพพายิสันติเตสัง
มันใช้ความคิดนะ
อุปปัชชันตานังเตสัง
ที่ว่าเออจะไปเกิด
อืม
ใช้
บาลียาวไหมคะ เตรียมเขียนนะคะ
หรือว่าก็มาจากปัญจ
เตรียมเขียนนะคะ
อืมอืม
เตรียมเขียนนะคะ โอเคไหมเออ
อันนี้แหละอาจารย์ที่แกเอาไปออกข้อสอบ
ใช่เขาเขียนเลยพี่
ใช่ใช่
โอเค มันมีคำว่า อุปปัชชันตานังเตสังด้วย เพราะมันมาขาเดียวจำรูปภาพขวัญเมื่อกี้ได้ใช่ไหมคะขวัญชี้ว่าถ้ามาสองขาก็จบเลยพอมาขาเดียวปุ๊บขาเกิดต้องเติมอุปปัชชันตานังเตสังขาตายเติมว่า
แยกเลยสั่ง โอปปัจชันตานัง
จวันตานังเตสัง
จวันตานังเตสังเนี่ยแหละมันจะเห็นภาพแบบเนี้ยพี่จะเห็นภาพเห็นปะเห็นโดยแบบว่าอ๋อเราเห็นปุ๊บนึกวิภังคบาลีที่เมื่อกี้ลองแยกเล่นๆให้เห็นละเห็นไหมคะ เราไม่ต้องตั้งถามทั้งหมดนั้นเวทนาจักดับไหมอันนี้จักดับอยู่แล้วถูกไหมปัญจจักดับถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ถ้าเกิดมันดับ
คนนี้จักดับไหม
ชิปะอุ
คนนี้เหรอ
จักดับ
ดับดับเหมือนกันเออเขามีเออ
เพราะว่าเขามีเลยคะมี อันนี้ก็จักดับ
อืม
ถูกไหม
เออเออ
มันเหมือนจะยากมันตอบอมตาจริงแต่องค์ธรรมพี่หยิบมาหมดไหม
ไม่ไม่มีอันตาละคงมีถูกเออ
ปัญจะที่กำลังเกิดตรงนี้ใช่ไหมพี่รูปจักดับ
ปัญจ ปัญจแล้วก็อรูป
ถูกไหมเพราะว่าคนอื่นรูปจักดับได้ไหม
มันก็เลยฉีกปากเออเออเออ ไม่
ไม่เลย
อืม
มีอีกไหมไม่มีเห็นไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่
ไม่
พี่บอกว่า
ไม่ใช่สองอันนี้
เออ คิดคิดคิดกันเข้าไปว่า รูปจักดับหรือจักไม่ดับเนี่ยหนูบอกว่าต้องดูว่ารูปจักดับจักไม่ดับ
รู้จะดาว
อืม
ฉีกที่ต้องดู
อ่าชิปะอุชิอะอุ
ลงเลย
เออไอชีปะอัวเวลาอ่านอ่านดีๆ
คนละปัญจะเนาะ ปัญจะก็ใช่อืมต้องดู
แล้วเขียนดีๆนะพี่
ถ้าจำตรงนี้ได้หมดอ่ะแก
ปะ ปะ ปะ
อืม
ทำการสามได้หมด
ปัจปัจฉิมะภวิกานังปัจจโอกาลังอุปปชันติ
อ่าล่ะ ถามว่าถ้าอย่างนี้พี่เห็นองค์ธรรมพี่จะตอบองค์ธรรมยังไงอะ
เห็นว่าปัจฉิมะนี่ก็ไปเอาเลยนะ มันเป็นสองสองอย่าง
ชิปะอุ
ปัจฉิมะ มัน
องค์ธรรมก็อันแรก
มัน
คนที่จะไปเกิดในปัญจะสี่สามหนึ่งหนึ่ง
ตรงเนี้ย
ปัญจ
บุ
คนเนี้ยปัญจะปัญจะ
สี่ ปัญจ
ปัญจะมาทั้งหมดพี่จะแยกเขาทำไม
อ๋อ
รวมเลย
ใช้อะไรอ่ะ
นี่ไง
ใช้กะ
ปัญจะตรงนี้ปัญจะพี่ต้องแยกเป็นปัญจะขาเกิดกับปัญจะขาตายเกิดเกิดกับตายเนี่ย
อืม ได้ได้
แล้วที่เหลือเป็นอรูปกับอสันเพราะว่าขาเกิดมาหมดเลยเห็นไหม
อืม
เมื่อถ้าจำไว้นะคะ เวลามุถ้าเราเขียนองค์ธรรม เวลาที่เขามาขาเกิดเหมือนกันหมด แต่เขามีทางไปไม่เหมือนกัน คือแต่ละคนมีคำต่อท้ายไม่เหมือนกันว่า
ใช่ ไปไป
คนนี้นะจะไปเกิดปัญจะคนนี้เป็นชาติสุดท้าย
ไปเกิดที่อรูป
คนนี้จะไปเกิดที่อรูปเขาจะไม่เขียนคำต่อท้าย เพราะว่าถ้าพี่เขียนคำต่อท้ายอย่างใดอย่างหนึ่งว่า ปัญจากำลังเกิดและจะเกิดที่จะไปเกิดที่ปัญจาอีก
แล้วจะไปเกิดที่
คนนี้จะโวยวาย คนนี้ก็จะโวยวาย
อืม
เห็นไหมคะ
เพราะว่าเขาไปเกิดเนาะ
มันจะมีความสำคัญเรื่องการเขียนองค์ธรรมอีกหนึ่ง step
เขาไปเกิดที่อื่น
ถึงแม้ว่าวิสัชนาพี่จะเขียนง่าย ๆ ว่าอามันตา แต่ความละเอียดความยากมันจะลงไปจับตรงที่ว่าพี่เขียนองค์ธรรมแยกได้หรือไม่ อืม ทันไหม เห็นไหมคะ ถึงบอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้า
ง่วงจัด
เราจะขึ้นการสามแบบมีปุจฉาวิสัชนา
ง่วงจัด
แล้วมีวิภังคบาลี